โอ้ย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 บักงี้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 ทึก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 โอ้ยดิ้นเสียงดิ้นเสียงดิ้นเสียงดิ้น เอ้ยนี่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  ถือแล้วถือแล้วถือโอ้ยตัวเล็กก็ถือพี่น้อง หลังนี้ก็ถือพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆครับ เดี๋ยวกู้เบ็ดมาเก็บเบ็ดน้ำกันครับมาเนี่ย นี่แหละครับใส่อยู่เวิ้งนี่แหละครับเมื่อคืนนี่ก็ได้ หากได้ยามรอบเดียวนะครับ อีกเดือนเปิด พอดีกำลังขึ้นครับ6 โมงเช้าแล้วไปลุ้นกันครับหลังแรกที่นี่แหละ พอถือครับผม หลังต่อไปครับ ใกล้ๆกันนี่ละ บ่ถือครับ หลังนี้บ่ถือพี่น้อง ไป เบื้องหลังนี้ดู หลังนี้ก็บ่ถือครับ อ้าวหลังนี้ถือครับโอ้โอเคโอเคโอเคตัวพร้อมงามครับผม โอ้ ขออนุญาตปลดกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปกันต่อครับ หลังต่อไป ใส่ไก่นี่แหละครับ เอ้ยถือแล้วพี่น้องถือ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  โอ้โห นี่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  เอ้ยโอเคโอเคโอเคครับ เดี๋ยวปลดกันเด้อพี่น้องเด้อใส่งามครับ ไปครับพี่น้อง ไปหลังต่อไปครับผม ใส่บ่ไก่กันครับเนี่ยอยู่นี่ใส่ในเวิ้งนี่ครับเนี่ยมันเป็นเวิ้งมันเป็นแบบ เป็นลุงเป็นนะครับผมเนี่ย นี่ครับใส่อยู่เนี่ยนะครับ50 ลังครับนี่ ไปครับไปไปไปลุ้นต่อไปครับ อันนี้บ่ถือครับผม นี่ก็บ่ถือครับ ไป ใส่ไก่กันครับเด้อพี่น้องเด้อ หลังนี้บ่ถือครับผม หลังนี้ก็บ่ถือครับผมจีเดียนดินอยู่เลย ไป หลังนี้ก็บ่ถือครับ นี่ก็บ่ถือพี่น้อง ก็บ่ถือ เอ้ยหลังนี้ถือพี่น้องถือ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 หลังนี้ถือถือถือ เอ้ย ตัวที่3ของเช้านี้ครับ เก็บก่อนพี่น้อง ไปกันต่อครับ ไปกันต่อ ไปกันต่อ หลังนี้บ่ถืกครับผม หลังนี้ก็บ่ถืกครับ หลังนี้มุมนี้เด้ เอ้ย ถืกพี่น้อง ถืก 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 เอ้ย หลังนี้ก็ได้ เอ้ย แต้มที่ 4 ของเช้ามื้อนี้ สองเช้านี้ครับผม เอ้ย เรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวปลดกันเด้อครับผม ไปครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ ย่างกลับมากู้กลางครับ เดี๋ยวผมนี่ย่างเก็บไอ้ตัวที่มันถืกก่อนครับผม แล้วค่อยมาเก็บเบ็ดที่หลังครับ เพราะมันน้อยเดี๋ยวนึง นี่บ่ถืกครับผม นี่ก็บ่ถืกครับ ไปลุ้นนำกันนะครับ เอ้ย นี่ถืก ถืก ถืก พี่น้อง ถืก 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 หลังนี่ถืก เอ้ย นี่ เดี๋ยวเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้อง นี่หลังนี้บ่ถืกครับ หลังใกล้ๆกัน จีดตรงนึงแล้วบ่ถืก แต้มที่ 5 แล้ว แต้มที่ 5 แล้ว เอ้ย แต้มที่ 6 แต้มที่ 6 แต้มที่ 6 โอ้ย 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 บักงี้ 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 เอ้ย แต้มที่ 6 พี่น้อง แต้มที่ 6 ของเช้านี่ ตัวนี้เติบ ตัวนี้เติบ เอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตปลดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันสิหลุดครับ เฮ้ย นะพี่น้อง เบิ่ง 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 ใหญ่เลยตัวนี้ครับ แต้มที่ 6 ครับผม เดี๋ยวปลดกันครับ ไปกันต่อพี่น้อง เฮ้ย หลังนี้บ่ถืกครับผม ได้บักใหญ่เลยบักหนึ่งอะนะ เฮ้ย ในตัวนี้อุ่นท้องไว้แล้วพี่น้องเอ้ย ลุ้นกันต่อ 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 ได้บักใหญ่อุ่นท้องไว้แล้วบักหนึ่งนะ เฮ้ย ใส่ละ อยู่ใส่ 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 หลังนี้บ่ถืกครับผม หลังนี้ก็บ่ถืกครับ บ่ถืกครับผม ไป ใส่ละ หลังนี้เด้ หลังนี้เด้ หลังนี้ก็บ่ถืกครับผม หลังนี้ก็บ่ถืกครับผม ไป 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 บ่ถืกครับ ย่างไปเบิ่งกันก่อนเลยพี่น้อง บ่ถืกครับผม เดี๋ยวหลังได้ถืกก็ดิเก็บแล้วก็ค่อยมาเก็บกู้ทีหลังครับผม เบ็ดครับ แต่เก็บโตไปก่อนครับ ให้พี่น้องเบิ่งยาวๆครับ ก็บ่ถืกครับผม ไปเลย ไปเลย ไปครับ ไปลุ้นนำกัน อันนี้ก็บ่ถืกครับผม เออ บ่ถืก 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 หลังนี้เด้ หลังนี้เด้ หลังนี้ก็บ่ถืกครับ โอ้ บ่ถืกมาหลายหลังแล้ว หลังนี้ก็บ่ถืกครับผม โอ้ย เอ้ย ถืกแล้วพี่น้อง เสียงดิ้น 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 เอ้ย นี่ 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 ถืกแล้ว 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 โอ้ ตัวเล็กก็ถืกพี่น้อง หลังนี้ก็ถืกพี่น้อง หลังนี้ก็ยีกันพี่น้อง เอ้ย เอ้ย ในการตัวทองหนึ่งนะครับเนี่ย ตัวนี้เติบอยู่ครับเนี่ย ตัวนี้เติบอยู่ครับเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวปลดข้าวก่อนครับ ไปพี่น้อง สองหลังติดมาเลยนะครับ เอ้ย ลุ้นกันต่อ ลุ้นกันต่อครับ บ่ถืกครับผม อันนี้ก็บ่ถืกครับ ไป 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 ใกล้สิเบิดแล้วครับ เบ็ดครับ หลังนี้บ่ถืกครับผม เอา หลังนี้ถืกครับ โอ้ย กบน้อย นี่กบน้อยพี่น้อง ขาด้วน โอ้ เดี๋ยวปล่อยมันเถอะ ถ้ามันขาด้วนมันจะขาขาดข้างหนึ่งครับ ไปพี่น้อง ใกล้สิเบิดแล้วครับ บ่ถืกครับผม นี่ก็บ่ถืกครับผม เดี๋ยวสองหลังสุดท้ายครับ สองหลังสุดท้าย สองหลังสุดท้าย แล้วเราก็มากู้เบ็ด มาเก็บเบ็ดครับวันนี้ มาเบิ่งแล้ว บ่ถืกครับ บ่ถืกครับผม โอ้ ไป เบิดแล้วครับ ครับผม ก็สรุปผลงานของเช้านี้นะครับผม ได้กบประมาณ 8-9 ตัวครับ อันนี้รวมกับเมื่อคืนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ถ่ายไว้ครับ บ่ได้ถ่ายถุงถ่ายกบไว้ครับ ก็เลยเอามาสิเลยครับ รวมกับเมื่อคืนนี่ก็ถือว่าโอเคครับผม สำหรับอยากชมคลิปเมื่อคืนนี่ก็ย้อนกลับไปดูได้ ย้อนกลับไปเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปก่อนนั่นแหละครับ ใส่เบ็ดอยู่เมื่อคืนนี่ นี่ ใส่อยู่นี่ครับ นี่ มันเป็นเวิ้ง เป็นแบบ เป็นห้วยน้อยๆ ไม่เป็นห้วยน้อยเดี๋ยวเป็นสระน้อยๆ แล้วเป็นเวิ้ง เป็นป่าอ้อยครับ เป็นลุ่งครับนี่ หม่องนี้แหละ ใส่ 50 หลังเมื่อคืนนะครับ ลองกับย้อนไปเบิ่งได้เด้อครับ คลิปก่อนนั่นแหละครับ มื้อนี้ มื้อเช้านี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม 8-9 ตัว ตัวงามแน่ ตัวบ่งามแน่แหละครับ ตัวนี้ตัวน้อยแน่ เอ้ย แต่ก็ถือว่าโอเคครับ ผ่านอยู่ ผ่านอยู่ มื้อหนึ่งได้ประมาณนี้ก็โอเคครับ แต่แนวคุณหลายเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องทองสำราญสวัสดิ์เด้อพี่น้อง กดไลค์กดติดตามให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆ พี่น้อง วิธีใส่เบ็ด ใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาสิไปเรื่อยแล้วครับ ให้เบิ่งวิถีอีสานการหาอยู่หากินครับผม วันนี้ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ